มีวิธีการอย่างไรที่จะซื้อตัวคนงานของเกม cryptomines ให้มีราคาถูกกว่าในท้องตลาดนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการที่จะซื้อตัวคนงานนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ก็เข้าไปชมในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งกับช่อง CryptoEasy นะครับวันนี้ก็เรามาอยู่กันกับเกม cryptomines นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการมาแนะนำวิธีการซื้อตัวละครนะครับ ซื้อคนงานในเกม cryptomines นะครับ เท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้มาชักชวนให้เพื่อนๆได้มาร่วมลงทุนกับผมนะครับ ผมต้องใช้ วิจารณญาณของเพื่อนๆเองในการรับชมนะครับผม ครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในหัวคลิปนะครับว่า มีวิธีการยังไงนะครับ หรือเทคนิคยังไงที่จะซื้อตัวแล้วให้ได้ราคาถูก กว่าท้องตลาดนะครับ นะครับผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆ ฟังกันนะครับ ว่ามีเทคนิคและวิธีการยังไงนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็เราก็มาดูตรง ราคาเหรียญก่อนนะครับ โอเคครับณขณะนี้นะครับ ราคาเหรียญอีเทอร์นะครับ Eternal นะครับ ก็ วิ่งอยู่ที่ 18.28 US ดอลลาร์นะครับ ต่อเหรียญนะครับผม มันเคยลงมาถึง ตกมาช่วงหนึ่งช่วงวันที่ 14 นะครับ ประมาณ 10 US ดอลลาร์นะครับ ต่อเหรียญนะครับ ทำไมต้องรู้พื้นฐานราคาเหรียญนะครับ เพราะว่า พวกนี้นะครับมันจะไปเกี่ยวโยงกับในเกมนะครับผม ก็คือเกี่ยวยังไงนะครับผม ก็คือนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงราคาเหรียญปัจจุบันนะครับ ราคาที่ 18 นะครับ 18.35 US ดอลลาร์ต่อเหรียญนะครับ เราจะมาดูที่ตัวละครนะครับ ตัวละครนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวละครที่เราจะสุ่มนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.106 Eternal นะครับ 1.106 Eternal นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 1 ตัวนะครับที่เราจะมิ้นนะครับ เราจะต้องจ่ายประมาณนะครับ 18 19 20 เหรียญนะครับ 20 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ต่อตัวนะครับ ที่เราจะต้องจ่ายนะครับนะถ้าเราซื้อเหรียญแล้วก็มา กดสุ่มตัวนะครับ แต่นะครับแต่เราจะทำยังไง ถึงจะได้ตัวที่ราคาถูกนะครับกว่านี้นะครับ ก็คือนะครับ เทคนิคนะครับก็คือ เพื่อนๆต้องมาซื้อ เหรียญนะครับ ตอนราคาที่มันย่อลงมานะครับ ย่อลงมาอาจจะแถว9 บาท 10 บาท หรือยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆลองมาวิเคราะห์กราฟดูนะครับ ว่ามันจะย่อลงมาถึงขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆก็ซื้อทิ้งไว้ก่อนนะครับ ซื้อทิ้งไว้ก่อนสมมุติ เพื่อนๆซื้อไว้ที่ประมาณ 12 เหรียญนะครับ12 เหรียญนะครับ 12 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆจะได้1 Eternal นะครับ ไม่ก็แล้วกันนะครับ เอาใหม่นะครับเพื่อนๆมาซื้อเอาตรงนี้เลยนะครับ ตรง 18 เลยนะครับ เพื่อนๆซื้อไว้นะครับ 18 US ดอลลาร์ต่อ 1 Eternal นะครับ สมมุติเพื่อนๆซื้อไว้ 1 Eternal นะครับ 1 Eternal ตีเป็นตัวเลขกลมๆเพื่อนๆจะ มิ้นตัวนี้ครับ มิ้นตัวก็คือซื้อตัวคนงานนะครับ ได้ 1 ตัวนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วก็เอามาซื้อเลยนะครับ จะซื้อได้ 1 ตัวนะครับ แต่นะครับแต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรอนะครับ รอจนราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ มันเพิ่มขึ้นไปอีกครับ เพื่อนๆค่อยมา มิ้นตัวนี้ครับ มาซื้อตัวละครนะครับ ตัวละครที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยครับใน ให้สุ่มเราครับ มันก็จะไม่ใช่1 Eternal แล้วนะครับ มันก็จะลดลงมานะครับ เพราะว่า ตัวราคาเหรียญเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อนๆมีอยู่1แล้วนะครับมีอยู่1 Eternal แล้วนะครับ พอเพื่อนๆ พอเหรียญมันขึ้นนะครับ จาก1 Eternal จะซื้อได้1ตัว มันก็อาจจะกลายเป็นซื้อได้2ตัวแล้วนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้น ตัวนี้ก็จะลดลงอีกนะครับ จากที่ต้องใช้ 1 มันก็จะใช้ประมาณ 0.8 0.6 ประมาณนี้นะครับ จากที่เพื่อนๆจะได้แค่ 1 ตัวก็จะได้ตัวละครเป็น 2 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ จากที่เพื่อนๆลงทุนแค่ 18 ดอลนะครับ 18 ดอลจะได้ 1 ตัว แต่เพื่อนๆลงทุน 18 ดอลนะครับ ได้ 2 ตัวอย่างนี้ครับ มันก็ถูกนะครับ ถูกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับจะเพื่อนๆมาซื้อเอาแถวนี้นะครับ แล้วก็ถึงมาสุ่มตัวเอาแถวๆนี้เพื่อนๆก็จะได้ตัวที่เยอะขึ้นนะครับ นะครับ นี่คือการซื้อตัวละครที่ ให้ถูกแล้วก็คุ้มค่านะครับผมโอเคนะครับ แต่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ เวลาที่เพื่อนๆมาสุ่มเอาที่ราคาเหรียญที่สูงๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาตีกับค่าเสียโอกาสของการขุดตรงนี้ด้วยนะครับ การขุดนะครับ แต่ละดาวนะครับ ดาวหนึ่งนะครับ ถ้า มาที่ดาว3เลยก็แล้วกันนะครับ ดาว3เนี่ยครับ ก็คือ ราคาตอนนี้มัน 18 ใช่ไหมครับ 18 มันขุดได้อยู่ที่ 0.8 Eternal อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สูงขึ้นไปอีก ตัวนี้มันก็จะได้ลด ลงอีกนะครับ ไม่ใช่ 0.8 แล้วนะครับ อาจจะเป็น 0.5 0.6 หรือ 0.7 นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นระบบ Oracle นะครับ ก็คือเขาจะปรับ นะครับ ก็คือเขาล็อกนะครับ ล็อกว่า ล็อกเป็นเหรียญ US นะครับ ก็คือดาวเลเวล3เนี่ย ที่ 0.8 Eternal ใช่ไหมครับ 0.8 ก็คือประมาณนี้ครับ 480 บาทนะครับ ดาวเลเวล3จะขุดได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะล็อกไว้เลย Oracle มันจะปรับให้นะครับ ปรับให้อัตโนมัตินะครับ โอเค แต่ที่เพื่อนๆจะได้มาเลยก็คือได้คนงานเพิ่มนะครับ จากที่จะได้คนเดียวก็จะได้มาเป็น 2 คนอย่างเงี้ยครับ ค่า MP จากที่จะได้มาน้อยก็จะได้ มาเยอะเพิ่มขึ้น เพื่อนๆก็จะไปดาวได้สูงขึ้นนะครับ นะเพราะแต่ละดาวมันต้องการค่า MP ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดาวเลเวล2นี่ก็ 200 MP แล้วนะครับ ควรจะเริ่มขุดที่เลเวล3ดีกว่านะครับ ถึงจะคุ้มกับค่าแก๊สหน่อยนะครับ เพื่อนๆ พยายามมาเลเวล3ให้ได้นะครับ จัดทีมดีๆครับ เพื่อนๆ วางแผนดีๆนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้า เพื่อนๆท่านใดเห็นว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเราที่ออกมานะครับ